อันนี้คือรายการ เที่ยวเที่ยวสวนเหรอเที่ยวสวนครับ
ไม่รู้อย่าเข้ามาใกล้
อันนี้คือบ้านโคกเเขวนหมู่แปดนะครับ ผมจะพาไปดูว่าเด็กๆเขาทำอะไรกัน
เด็กที่นี่เหรอ
ครับเด็กที่นี่เขามีอะไรทำอะไรครับ
อ๋อ
มามามาตามผมมา
ค่ะ
นี่ ชีวิต ชีวิตประจำวันเด็กๆเขาเขานี่เขาจะอยู่อย่างนี้ เขาจะมีเออนี่ชีวิตเด็กๆของเขาเขาอยู่แบบนี้ครับ
อ๋อเขาคุยคนเดียวเหรอคะเนี่ย
นี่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 
อ๋อไหนไหนไหนโผล่มือใหม่สิคะโผล่มือหน่อย
ชีวิตเขา เขาช่วยแม่ช่วยพ่อช่วยแม่ทำสวนทำไร่โอ้โหเด็กตีนน่ารักมากเลย
โผล่มือใหม่เร็วๆเขาไม่ยอมโผล่มือออกมาค่ะ
เอาน้องแป้งออกมาดิ
น้องแป้งเร็วๆออกรายการนะคะ
พอรายการ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่อยากออกไม่เป็นไรนะคะ
ไม่อยากออกทีวีอ่ะ ดูดูท่วงทุ่ง
อื ม
กว้างใหญ่ไพศาล
โอ้น่าอยู่เนาะ
ดูดูดู ดูดูดู
ฮะ
นี่นี่ดูดูดิชีวิตประจำเออ
นี่ นี่ให้เจ้าของบ้านหรือเปล่าคะเนี่ย
นี่แหละคนพื้นที่เจ้าของพื้นที่เด็กๆเขาทำกิจกรรมทุกวัน
อ๋อ อุ้ยทำไมพุงเขากลมจังคะถ้าเอาเข็มมาจิ้มนี่แตกปะ
มัน ก็มันก็ ก็มันกินอย่างเดียวอ่ะ ไอ้แป้งออกมานี่
โอ้ใบใบตองก็กินเหรอคะอ๋อไม่ใช่ใบตองกระถิน ใช้เหล็กติ่ง
ไหนอะไรแป้ง
จะพาไปไหนต่อคะเนี่ย
ไปดูทำอาหารอาทัศน์พาไปเลย
อ๋อที่นี่มีแม่ครัวเขาบอกว่าฝีมือเด็ดด้วยนี่
ครับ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 
อ๋อไปไปงั้นพาไปเลยค่ะ
เชิญในครัวเลยครับ
งั้นพาไปเลยค่ะอ๋อ
ตามมา
ตามมาตามไปแล้ว
ขอดูตะวัน ตอนเย็นอ่ะมันจะสวยมากเลยตะวันตกจะตกตรงทางนี้ตะวันจะตกทางนี้
โอ้โห มุมดีเนาะคะ
ผมนี่
ตะวันมันจะตกทางนี้
มาไปกันเถอะป้า
นี่คือที่ตะวันตก
คำพูดพิธีกรแปลกๆว่ะ
เออ
สวยมากเลยตอนเย็นอ่ะ
โอ้สวยมากเลย
อืม
สวยมากเลย
โอ้สวยนะสวย
สวย ไปไปไปดูทำอาหาร ที่นี่น่าอยู่มากมากเลยเดี๋ยวดิ
ดูไก่อยู่นะ เขาไม่เคยเห็นเขามาจากกรุงเทพนะ
มามา
ใช่ค่ะที่บ้านมีแต่เอ่ม
มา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 
มีแต่
มีแต่แกะอ่ะมี
โกลเด้น
อันนี้คือ
แต่แกะมีแต่อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือห้องครัวของของของผม
อ๋อของคุณเหรอคะ
นี่นี่แม่แม่ครัวผมนี่แม่แม่ครัวผม
เอ้าไม่ใช่คุณมายืมสถานที่ถ่ายทำเหรอคะเนี่ย
นี่แม่แม่ครัวผมจ้างมาพิเศษ ทำอาหารอร่อยมาก
อ๋อ ทำไมหน้าตาคล้ายเมียคุณเลยนี่คะ
ทำสารคดี
อื้อหือ
นี่เขาทำอาหารอร่อยมากเลยเมื่อกี้เขาทำอะไรเมนูอะไรไม่รู้เปิดดูก่อน
อร่อยจริงป่ะ ไหนเมื่อกี้ทำอะไรไหนดูดิ
อ๋อต้มไข่มดแดง ต้มไข่มดแดงใส่ผัก
อ๋อ ไหนชิมซิอร่อยไหม
ผักเม็ด
<laughs> พออีเลิกเดี๋ยวว่าอะไร
อืมอร่อยมากเลย
ชิมก่อนชิมชิม
อืม อร่อยมากเลย แล้วก็ต่อไปเมนูเขาจะทำ
จะทำ
ต้มปลาช่อน